สวัสดีนะครับ วันนี้มาทำกับแกล้มกันนะครับ ใช้เป็นกับข้าวก็ได้ ขั้นแรกคุณจะเลือกเนื้อหมู หมูแดงนะครับที่ติดมันนิดๆ ไม่ต้องติดมันมากนะครับ เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องปรุงทั่วๆไปแหละครับสำหรับยำ เครื่องปรุงทุกอย่างนี้ ต้องคั่วให้หมดนะครับ เมื่อสมัยก่อนใช้หมกใต้เตา ตอนนี้หันมาใช้เตาแก๊สแล้วก็เลย ใช้ คั่วเอานะครับ ใบโหระพาสำคัญมาก มะนาวปรุงรส มะพร้าวขูดต้องเอามาคั่วนะครับ คั่วให้ เหลืองหอม มันจะมีกลิ่นหอมและรสชาติหวานนิดๆนะครับ หวานมันอร่อยนะครับ หัวปลีซอยแนะนำให้เป็น หัวปลีกล้วยน้ำว้านะครับ หัวปลีซอย สูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรนะครับ หนักไปทางผัก ไขมันน้อย ผักสมุนไพรเยอะ พวกสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดที่ต้องซอย เป็นชิ้นเล็กๆ จะไปคั่วไฟให้สุกนะครับ คั่วให้สุกจะได้มีกลิ่นหอมเพื่อเพิ่มรสชาติ เครื่องปรุงก็เครื่องทำยำทำลาบทั่วไปแหละครับ ไอ้นกเขายิ่งดีเลย ตอนนี้ มันไม่มีนกแล้วก็ห้ามแล้ว เป็นสัตว์สงวนไปแล้ว ใช้นกจะอร่อยมากนะครับ นกป่าพวกนกเขานกนกคุ้ม หลังจากทุกอย่าง สุก เกรียมกลิ่นหอมออกแล้วก็นำมาโขลก ในครกได้เลย โขลกให้แหลกนะครับ โขลกช้าๆ โขลกให้แหลก อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องโขลกให้แหลก หลังจาก โขลกจนแหลกแล้ว ก็เอามาคลุกเคล้า กับหมูสุกที่เรารวนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลย ตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างได้แล้วนะครับ ไม่ว่าหัวปีซอยหรือจะซอยพริกสดใส่ลงไป บ้างก็ดีเพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่น้ำปลาชูรสปรุงรสตามใจชอบนะครับ ลองชิมดู ถ้าเกิดว่าจืด ก็ เพิ่มน้ำปลาหรือเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าไว้แก้มเหล้าก็ หนักไปทางมะนาวพริกสดนะครับ ปีซอยนะครับ คลุกไปเลย อืม อร่อยมากเนาะ โอ้มะนาวไปนิด โอ้ย พริกนะครับ แต่ทางที่ดีก็ซอยใส่ก็ดีแต่ผมไม่ตัดดีกว่า ครับ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้ารสชาติแล้วครับถึงใจแน่นอน อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆ